สำหรับวีดีโอตอนที่ 2 นี้จะแสดงวิธีการใช้เครื่องมืออื่นๆ ที่มีอยู่ใน liquify filter เพื่อใช้ในการปรับแต่งภาพได้แก่ Pucker Tool, Bloat Tool, Push Tool และ Twirl Clockwise Tool และก็อย่างที่บอกนะครับว่าการปรับแต่งด้วย liquify filter นั้น จะเป็นการทำให้ภาพเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างถาวร ดังนั้นก่อนที่จะทำการปรับแต่ง จะต้องทำการคัดลอกจากเลเยอร์ภาพต้นฉบับ เพื่อนำมาใช้ในการปรับแต่งตอนนี้ผมจะทำการคัดลอกเลเยอร์แจกันขึ้นมา และทำการตั้งชื่อว่า 2 liquify จากนั้นก็จะทำการเปิด liquify filter ขึ้นมาอีกครั้ง เลเยอร์ 2 liquify นี้ยังไม่เคยมีการปรับแต่งอะไร แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการให้มีการปรับแต่งที่เหมือนกับครั้งล่าสุดที่ทำการปรับแต่งไว้ที่ภาพของเลเยอร์ 1 liquify ก็ทำได้เพียงคลิกที่ Option Load Last Made เมื่อคลิกแล้ว liquify filter ก็จะนำการปรับแต่งที่ได้ปรับแต่งไว้ครั้งล่าสุดสำหรับภาพนี้ แล้วนำมาสร้างให้เกิดกับภาพจากเลเยอร์ 2 liquify ทันที ซึ่งการทำวิธีนี้จะใช้ได้กับทุกครั้ง ไม่ว่าจะได้มีการปิดโปรแกรม Photoshop ไปแล้วก็ตาม ตอนนี้ผมจะเปิดหน้า Advanced Mode เพื่อใช้ Option Reconstruct เพื่อให้รูปทรงของแจกันกลับไปเหมือนก่อนการใช้ Option Load Last Made ต่อไปผมจะแสดงวิธีการใช้เครื่องมือ Bloat Tool คีย์ลัดสำหรับเครื่องมือนี้คือตัวอักษร B ก่อนการใช้เครื่องมือตัวนี้จะต้องคลิกที่ Option Advanced Mode เพื่อไปยังหน้า Advanced Mode ก่อนนะครับ เพราะที่หน้า Advanced Mode นี้จะมี Option สำหรับใช้กำหนด Brush Rate ที่ใช้ควบคุมการทำงานของเครื่องมือ Bloat Tool เครื่องมือนี้ใช้สำหรับการปรับแต่งให้บริเวณของภาพที่ใช้แปรงคลิกลงไปเกิดการขยายออก โดยเริ่มจากจุดศูนย์กลางออกไปจนถึงขอบของหัวแปรง ซึ่งการเปลี่ยนแปลงจะมากหรือน้อย จะขึ้นอยู่กับการตั้งค่าที่ Option Brush Rate สำหรับวิธีใช้เครื่องมือ Bloat Tool ทำได้ 2 แบบ แบบแรกใช้วิธีคลิกแล้วปล่อย การเปลี่ยนแปลงสำหรับวิธีนี้จะขึ้นกับทุกครั้งที่มีการคลิก ถ้าต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมากหรือน้อย ต่อการคลิกแต่ละครั้ง ก็ให้ปรับค่า Brush Rate ให้มากขึ้นหรือน้อยลงแบบที่ 2 ทำได้โดยใช้วิธีคลิกค้างไว้ที่จุดนั้น เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบต่อเนื่อง จนถึงระดับที่ต้องการ แล้วจึงปล่อยเมาส์ และต่อไปผมจะแสดงวิธีใช้เครื่องมือ Pucker Tool คีย์ลัดสำหรับเครื่องมือนี้คือตัวอักษร S การทำงานของเครื่องมือนี้จะตรงกันข้ามกับเครื่องมือ Bloat Tool คือเครื่องมือนี้ใช้สำหรับการปรับแต่งให้พื้นที่บริเวณตั้งแต่ขอบของหัวแปรงหดตัวเข้าหาจุดศูนย์กลางของหัวแปรง แต่วิธีใช้เครื่องมือนั้นจะเหมือนกับเครื่องมือ Bloat Tool ทุกอย่าง เทคนิคสำหรับการสลับการใช้เครื่องมือระหว่าง Bloat Tool และ Pucker Tool ก็จะเหมือนกันกับการใช้เครื่องมือ Warp Tool และ Reconstruct Tool ที่ได้พูดไว้ในวีดีโอตอนที่ 1 ตอนนี้ผมจะใช้ Option Restore All ทำการยกเลิกการปรับแต่งทั้งหมดนี้ก่อน เพื่อจะได้แสดงให้เห็นถึงการใช้เครื่องมือตัวต่อไป สำหรับเครื่องมือถัดไปที่จะแสดงให้เห็นก็คือ Push Left Tool คีย์ลัดสำหรับเครื่องมือตัวนี้คือตัวอักษร O วิธีใช้เครื่องมือนี้ก็เพียงใช้หัวแปรงคลิกลงไปบนภาพบริเวณที่ต้องการปรับแต่ง จากนั้นก็ให้ทำการทาหรือลากในทิศทางจากด้านบนสู่ด้านล่าง จะเห็นว่ามีการผลักบริเวณของภาพที่เกิดจากการทาหรือลากนั้นไปทางด้านขวา แต่ถ้าทำการทาหรือลากจากด้านล่างสู่ด้านบน จะเห็นว่ามีการผลักบริเวณของภาพที่เกิดจากการทาหรือลากนั้นไปทางด้านซ้าย และถ้าหากมีการกดปุ่ม Alt ร่วมด้วยขณะทำการทาหรือลาก จะทำให้ภาพนั้นถูกผลักกลับไปคนละทิศทาง ถึงแม้ว่าการทาหรือลากนั้นจะไปในทางทิศทางเดียวกันก็ตาม ผมมีข้อแนะนำสำหรับเพื่อนๆมือใหม่คือ ก่อนที่จะใช้เครื่องมือนี้ แนะนำให้ปรับตั้งค่า Option Brush Pressure ไว้ที่ 10 เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ไม่มากจนเกินไป เพราะถ้าปรับตั้งค่าไว้สูง อาจจะทำให้การปรับแต่งนั้นเกิดความเปลี่ยนแปลงที่ควบคุมได้ยาก และเกินความต้องการ และเครื่องมือตัวสุดท้ายที่เหลืออยู่ก็คือ Twirl Clockwise Tool คีย์ลัดสำหรับเครื่องมือตัวนี้คือตัวอักษร C เครื่องมือตัวนี้จะเห็นได้ต่อเมื่ออยู่ที่หน้า Advanced Mode สำหรับเครื่องมือนี้ใช้สำหรับการปรับแต่งให้พื้นที่บริเวณตั้งแต่ขอบของหัวแปรงปรับหมุนไปในทิศทางตามเข็มนาฬิกา โดยมีจุดศูนย์กลางของการปรับหมุนอยู่ที่จุดศูนย์กลางของหัวแปรง แต่ถ้าต้องการให้การปรับหมุนนั้นเป็นลักษณะหมุนทวนเข็มนาฬิกา ก็ให้กดปุ่ม Alt เพิ่มเข้าไปขณะใช้เครื่องมือ สำหรับวิธีการใช้เครื่องมือนั้น ก็จะเหมือนกันกับเครื่องมือ Pucker Tool และ Bloat Tool ทุกอย่าง และเมื่อปรับแต่งได้รูปร่างตามที่ต้องการแล้ว ก็ให้กดปุ่มโอเค และนี่ก็คือวิดีโอตอนที่ 2 สำหรับพื้นฐานการเรียนรู้วิธีใช้เครื่องมือ Pucker Bloat Push Left และ Twirl Clockwise Tool รวมทั้งออปชันต่างๆเพิ่มขึ้นที่มีอยู่ใน Liquify Filter ติดตามชมวิดีโอตอนที่ 3 กันได้นะครับ